เอาละครับในเบรกที่2นะครับกับรายการเจาะสนามลีกภูมิภาค กับเลขาเดย์นะครับ แนะนำกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันพฤหัสนะฮะซึ่ง เราจะมีการสัมภาษณ์โค้ชนะครับแต่ละเบรกก็เบรกหนึ่งก็ทีมหนึ่งนะฮะ เพราะว่าวันพฤหัสนี้เรามีแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง อ่ะในเบรกนี้นะครับเรา จะไปกันที่อุบลกันหน่อยนะฮะที่T3ในโซนตอนบนนะครับทีมอุบลราชธานี FC นะฮะซึ่งตอนนี้ประธานสโมสรวิกตุนะครับพงษ์ศักดิ์มูลสารอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีครับเด้สวัสดีครับ
ครับ ก็ตอนนี้ อยู่ที่ FM 97 นะครับแล้วก็ออนไลน์ไปทั่วประเทศนะฮะ
ครับผม
เอาล่ะเรามาคุยกันหน่อยนะครับเอาเริ่มจากประวัติกันก่อนเรายังไม่เคยคุยกันนะครับพี่ตู่เข้าวงการฟุตบอลเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
พี่อะจริงๆอ่ะตั้งนานตั้งแต่เริ่มก่อตั้งลีก ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัด
อืม
อุบลราชธานีมาก็เริ่มก่อตั้งแต่ผู้บริหารชุดเก่าให้ก่อตั้งลีก แต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้ามาดูแลเต็มๆ
ครับ
ก็มอบให้คนอื่นไปทำ
ลีกที่สองใช่ไหมสมัยนู้นนะ
ครับผมครับผมสมัยนี้
2010 อ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เป็นนายกสมาคมกีฬา
ครับ
อ๋อครับ แล้วไงต่อฮะ
คือ ก็ที่แรกก็มอบให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดทำ
อืม
เพราะตัวเองก็มีงานรัดตัวเพราะต้องดูแลชนิดกีฬาเกือบ30ชนิดกีฬา
อ๋อเป็นภาพรวม
ก็ ปรากฏว่ากลับเป็นอุบลยูไนเต็ดในยุคนั้นก็
อืมอืม
มีปัญหาในเรื่องของ ไปทะเลาะวิวาทกันในสนามแล้วว่าอุบลยูไนเต็ดถอนทีม
อืมอืม ครับ
ทาง ปีต่อมาทางสมาคมก็เลยขอร้องว่า อุบลก็ ควรจะส่ง
อืม
ทีมเข้าร่วมการแข่งขันเพราะเป็นจังหวัดใหญ่
อืมอืม
พี่เองก็เลย ได้มอบหมายให้ อีกทีมหนึ่งเข้ามาดูแลคือตอนนั้นเป็นท่านสสชูวิทย์
ครับ
เข้ามาส่งทีมเข้าร่วมการแข่งในนามอุบลไทเกอร์
อืมอืมใช่อุบลไทเกอร์
กับหลังจากนั้นสัก ปีหนึ่งอ่ะ ก็ทีมอุบลยังไม่ประสบความสำเร็จพี่ก็เลย ทางสมาคมก็เลยขอร้องให้พี่เข้ามาทำพี่ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำเองมาเป็นประธานสโมสรเอง
อืมปีไหนพี่
นะ
2010
ต้อง 12
13เหรอ 12อ่า
ที่มาเริ่มอุบลเอฟซี
ครับ ผลงานเป็นไงฮะ
ก็ ทีแรกก็ท้ายๆตาราง
<laughs> เออเออ
เพราะตอนนั้นใช้เด็กโรงเรียนกีฬาเด็กท้องถิ่นทั้งหมด
อืม
ร่วมกันแข่ง
ครับ
ก็ท้ายๆตาราง
ครับ
แต่ปีแรกก็ยังไม่ได้ทำเป็นประธานสโมสรแต่มอบให้ท่าน นายบรรศักดิ์คุรุพันธ์ผอ.โรงเรียนกีฬาดำเนินการจัดทีม
อืม อื ม
ตรงนี้ครับ พี่ก็เป็นผู้สนับสนุนเฉยๆปีต่อมาก็เลยต้องทำเองนะทีนี้ก็เลยไปจับเต็มมือเลย
ครับ อ่าอ่า อืม
ก็ดูแลตั้งแต่เรื่องนักเตะเรื่องโค้ชเรื่อง การบริหารจัดการเองทุกอย่าง
ครับ
ก็ได้รองแชมป์
อืม
ได้เป็นตอนนั้นอันดับสามเข้าสองทีมได้อันดับสาม
เอาสองทีมไปแชมเปี้ยนลีก
ครับ
ครับ
ได้ลำดับสามต่อมาก็ได้เป็น ได้แชมป์
ครับ
ใช่แชมป์ก็ หลังจากนั้นก็อยู่ ก็ไปแชมเปี้ยนลีกสองครั้งก็อยู่บนหัวตารางตลอดเห็นในโซนนี้
อืม ก็ถือว่า
เป็นแชมป์ครั้งหนึ่งครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนี่ยครับผม
สำเร็จ ครับ แต่ก็ยังมาไม่ได้ถึงขั้นเลื่อนชั้นในช่วงแชมเปี้ยนลีก
ยัง
อืมครับ แล้วก็มาปีนี้
ปีนี้เรา ไม่ได้เลื่อนหลังจากไปแชมเปี้ยนลีกแล้วไม่ได้เลื่อนไม่ได้ขึ้นชั้นก็ได้เลื่อนขึ้นมาเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพที่มันเป็นลีกใหม่ซึ่งเราเองก็
อืม ครับ
ดูก็ได้เตรียมทีมที่จะสู้ในปีนี้ก็ แต่ปัญหาคือทุกทีมก็ส่วนมากจะอัปเดตทีมใหม่ทั้งนักฟุตบอลทั้งอะไรต่างๆก็ยังไม่รู้ข้อมูลซึ่งกันและกัน
อืมอืม ครับ
ก็คงจะหมดเลขแรกน่าจะรู้ใครเป็นใครน่าจะรู้ว่าจะต้องปรับอะไรบ้าง
<laughs>
ต้องหรือว่าจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนก่อน
ครับ ก็ เราประกาศกันอยู่ตลอดว่าเรามีลีกใหม่ในปีนี้นะฮะซึ่งเป็นลีกที่มาคั่นกลาง ระหว่างดิวิชั่น2เดิมเนาะ กับไทยกับดิวิชั่น1แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อลีกกัน
ครับ
ว่าดิวิชั่น1เป็น T2 ลีกใหม่เป็น T3 แล้วก็ ดิวิชั่น2เป็น T4 นะครับ
ครับ
ซึ่งพี่เนี่ยขึ้นมาที่ T3 โดยที่เอาหัวกะทิเลยของ8ภาคในปีที่แล้วเนาะ
ใช่
เข้ามาเจอกันอันดับ1ถึง4นะครับบางโซนก็5อะไรอย่างนี้สรุปยอดรวมก็คือ29ทีมแล้วก็แบ่งเป็น2สายนะครับสายข้างบนกับสายข้างล่าง
ใช่
แบ่งตามภูมิภาคเนาะ
ครับ
อันนี้พี่อยู่สายบน
โอ้เดินทางไกลหน่อย
สายบนอีสานขึ้นเหนือนะครับ
อีสานเหนือตะวันออกกลาง
นึกภาพกันเอานะฮะเหนือสุดๆก็จะมี
พะเยา
พะเยา
แพร่
พะเยาแพร่นะครับ
กำแพงเพชรลำพูน
ลำพูนนี่น่าจะไปนู่นนะ <laughs> เชียงใหม่เลย นะครับ
เชียงใหม่
ตรงนี้วางแผนยังไงฮะสำหรับการเดินทางของอุบล
ก็ได้เตรียมการในเรื่องของแผนการเดินทางอยู่
ครับ
ที่ก็เรียนตรงๆว่าประเมินแล้วทั้ง
อืม
อุบลตะวันออกสุดถ้านั่งเครื่องประเมินค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ2 ล้านเศษ
อืม
ตอนนี้ก็เลยไป
ที่ไปไกลๆอะนะ
ไกลเลยก็ดู
อืม
ก็อย่างบางทีมัน2-3ต่ออุบลกรุงเทพ
อืม ใช่
เชียงใหม่ อุบลกรุงเทพกรุงเทพพิษณุโลกอุบลกรุงเทพกรุงเทพแพร่อย่างเงี้ย
อืม ประมาณ2 ล้าน
ประมาณโน่นเลยก็เลยมาวางแผนใหม่จังหวัดไหนไกลก็นั่งเครื่องจังหวัดไหนที่
อืม
ไปได้เราซึ่งเราก็มีรถสโมสรอยู่แล้วใช้รถทัวร์
ครับ อืมอืม
ตอนใช้รถทัวร์ที่ก็น่าจะสามารถ ก็ว่ากันไปไหนๆก็ยังสู้กันมาแล้วก็ต้องสู้กันต่อ
ครับโหนี่
แต่ก็เหนื่อย
ถ้าไม่บินนี่ไปแพ้เลยนะเนี่ย
แพ้เลย
เออถ้าไม่บินนี่นั่งรถนี่ไปแพ้ได้เลยนะ
พี่ก็เลยประเมินยังประเมินไม่ออกเพราะว่า
ครับ
เดินทางไกลๆแล้วก็สภาพอากาศแต่ละภูมิภาคก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็คงจะเป็นปัญหาพอสมควรแต่ก็มาคิดในมองในแง่บวกเรามีปัญหาเขาองค์จะมีปัญหาเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืมใช่ใช่เวลาเขามาบ้านเรานะ
ครับ
อ่ะตรงนี้วางแผนเรื่องการเดินทางไปแล้วเริ่มเตรียมงบประมาณไปแล้ว สำหรับเรื่องทีมบ้างฮะเป็นไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลง
ทีม พี่เองก็ยังเน้นในเรื่องของการพัฒนาเด็กท้องถิ่น
ครับ
อุบลเป็นจังหวัดใหญ่ซึ่งปรัชญาในการทำทีมตั้งแต่เดิมมาในฐานะที่เป็นประธานสโมสรแล้วก็ นายกสมาคมกีฬาจังหวัดอุบล
ครับ
ก็เรามีหน้าที่ในการที่จะพัฒนาเยาวชนอยู่แล้ว
อืม
พี่ก็เลยเน้น อุบลมี23อำเภอ24 25อำเภอ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เด็กท้องถิ่นอำเภอละคนประมาณ10 13 14อำเภอ
อืม
เอาอำเภอละคนเข้ามาสู่ทีม แต่เราก็ไม่สามารถที่จะเอามาได้ทั้งหมดเพราะว่า เราก็ต้องใช้ นักเตะเก่านักเตะต่างชาติแล้วก็พวก
อืม
มืออาชีพที่จะมาเติมเต็มในส่วนของโครงสร้างของทีม
ครับ
แต่เราก็ยังยึดเด็กท้องถิ่นประมาณ 60-70% ครับ
อันนี้คัดมายังไงฮะจากแต่ละอำเภอเนี่ยตำบล
ของพี่มี academy อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
มีเป็น academy ของอุบลเอฟซีที่ค่อนข้างจะเครือข่ายอยู่เกือบทุกอำเภอ
อืม อืม
ทุกอำเภอก็ ปีหนึ่งก็จะคัดทั้ง13ปี15ปี17 19เข้าสู่ทีมตลอด
ครับ
ซึ่งเราก็ มีทรัพยากรในเรื่องของโค้ชในเรื่องผู้ฝึกสอนในเรื่องของสถานที่
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าพี่เองก็ได้เปรียบในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดด้วยก็เลย
ครับ
สามารถที่จะ ผลักดันในหลายๆเรื่อง
อืมอืมอืม
ได้ดีกว่าปกติพูดง่ายๆนะ
ครับ อันนี้ก็ทำไปแล้วเรียกได้ว่าแบบโอ้เรามีรากฐานแล้วแหละใช่ไหมฮะ แล้วก็เอามาซ้อมเนี่ย
ก็เพียงแต่ว่าเรามีรากฐานแล้วก็ สามารถพัฒนาได้ต่อเนื่อง
ครับ
ถ้าดีส่งต่อก็ได้อะไรก็ได้คือเด็กเขาเราต่อยอดได้
อืมอืม
<coughs> เพราะเราเดี๋ยวนี้พอมีลีกเยาวชนมันก็สามารถต่อเนื่องได้13 15 17 19
อืม
ทีนี้ในฐานะ สมาคมกีฬาจังหวัดเองก็สามารถส่งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
อืม
กีฬาแห่งชาติกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ
อืม
ทัวร์นาเมนต์เยอะแยะที่จะมารองรับเด็กของเราที่จะพัฒนาต่อไป
อืมอืม อืมซึ่งเราก็จะเห็นแววได้ง่ายเลยตรงนี้
ครับครับมันเห็นชัดพี่คัดตัวทีประมาณ
อืมอืม
2,000 คนนะ
อืมโอ้โห ถือว่าได้เปรียบนะฮะเรื่องต่อยอดขึ้นมาชุดใหญ่เลย นะครับ
ครับ พอดีก็ทำมาในฐานะ อยู่ในแวดวงนี้มานาน
อืม
ก็เลยเอาพัฒนาไป
ครับ
อย่างน้อยก็ เราก็สามารถผลักดันลูกหลาน หลายๆคนก็เข้าสู่ทีมใหญ่ๆในทุกทีมในประเทศนี้
อืมอืม
ในอุบลครับครับ
ครับ อ่ะพูดถึงเด็กกันแล้วตอนนี้ ในทีมปีนี้นะครับ2017ส่งรายชื่อกี่คนครับ
พี่ส่ง26คนตอนนี้แต่ก็ยังต่างชาติยังไม่นิ่งแต่ผู้เล่นไทยนิ่งนะ
อืม
ต่างชาติเดิมที่ได้อุสมาน
ครับ
ที่มาจากสิงห์บุรีจาก ดาวซัลโวโซนภาคกลางมา
มุสมานโมฮัมหมัดดูนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อุสมานเคยเล่นเคยมาอยู่กับบอลกับพี่
อืม
ตอนนั้นเป็นรองแชมป์
ครับ
ทีนี้ปีนี้เขาก็กลับมาอยู่กับพี่
อืมอืม
แต่ทีนี้ เขายังเข้ากับระบบเราไม่ได้แต่เขามีความตั้งใจนะทุกอย่างเขาพร้อม
อืมอืม
ทีนี้ผู้เล่นต่างชาติที่โควต้ามันก็หน้ามันมีทั้งบราซิลทั้ง พอดีที่ได้พอแมคโคโลไปเสริมอีกตัวหนึ่ง
โหตัวโหดเลยนะ
<laughs> แล้วก็ได้ซินวา
ครับ
ที่เคยเล่นที่อ่างทอง
อืมอืม
ก็มาเสริมได้ตัวหนึ่ง
ครับ
อุสมานก็เลยจำเป็นต้องขยับทีแรกก็จะให้ยโสยืมก็เลย
อืม
ตอนนี้ก็บรรลุข้อตกลงแล้วอุสมานจะไปยโสไปช่วยยโสธรยูไนเต็ด
อืมก็เซ็นทางนู้นไปเลย
ครับครับ
ครับแล้วลงตัวยังฮะห้าราย
ตอนนี้พี่มีอยู่สี่พี่มีเกาหลีตัวหนึ่งเป็นตัวรับคือเคยเล่น BBCU เคยเล่นลีกญี่ปุ่นมา
อืมอืม
ก็น่าจะ นี่แต่กำลังดูอยู่
เหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ
ตอนนี้ก็มาซ้อมครับตอนนี้ก็มาซ้อมกับทีมกันเหลืออีกตัวหนึ่งตอนนี้กำลัง จะจบแล้วคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะจบก็คือ วิกเตอร์เมนซ่าจากหนองบัวลำพู
อืมโอ้โหสายโหดอีกแล้ว <laughs> รอรอตัวนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับแต่ว่า คุยกับกันกับผู้บริหารคุยกันเกือบจบแล้วเหลือแต่รายละเอียดนิดนึงสำหรับผู้เล่น
อืม อืม
มันก็เลยอาจจะ เวลาอีกไม่กี่วันเนี่ยอาจจะทำให้ระบบมันยังไม่เข้าที่เพราะว่า
ครับ
ยังไม่ครบสักทียังไม่เต็ม
อืมอืม
ยังไม่เต็มไม่ดี
ครับ
แต่แล้วก็รอว่าสักแมตช์สองแมตช์น่าจะเข้าที่
ฮะโครงสร้างคนไทยเหรอครับเป็นเด็กกี่คนตอนนี้
คนไทยที่ใช้โครงสร้างเด็กเก่าที่อยู่กับทีมมานานก็ประมาณ
อืม
4-5 คน
ครับ
หน้ากลางหลังที่อยู่กับทีมหลังที่ก็ได้อเล็กมาเสริมอเล็กที่เคยเล่นราชนาวีอ่ะเซนเตอร์
อืมอืมอืมครับ
สูง ครับอเล็กมาเสริมบวกกับเซนเตอร์ตัวเก่าของพี่ก็น่าจะพอไปได้อยู่
อืม นอกนั้นก็เสริมเด็กป่าปลายลงไปได้
ครับครับ
ครับ โค้ชนะฮะ
โค้ชที่ยังใช้โค้ชเล็กเหมือนเดิมเพราะว่า ก็ อยู่ด้วยกันมาที่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผลผลิตในการสร้างที่นอกจากสร้างนักเตะแล้วก็สร้างโค้ชเองด้วย
คนเล็กสุภรัตน์มูโตครับ
ครับครับเขาจากผู้เล่นที่ก็พัฒนามาเป็นผู้ช่วยโค้ช
อืม
แล้วก็วันนี้มันก็เป็นเฮดโค้ชปีแรกก็สามารถพาทีมไปแชมเปี้ยนลีกได้ก็ ถือว่ามีอนาคตก็เลยให้ความไว้วางใจทำต่อ
ครับ อ่ะก็ยังเป็นโค้ชคนเดิมนะครับ
ครับครับ
ตอนนี้โปรแกรมอุ่นเครื่องเป็นไงบ้างฮะจากลองทีมมา
ก็ มันก็อยู่ในช่วงที่ลองไปเรื่อยก็พยายามทดสอบนักเตะ
อืม
ให
อืม้
ได้สัมผัสเราอยากเห็นเกมของไม่เน้นผลการแข่งขัน
ครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ก็ทดสอบมา 2-3 ทีก็ถือว่าใช้ได้พรุ่งนี้จะมีลงอุ่นกับศรีสะเกษยูไนเต็ดพรุ่งนี้
อืมครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ อ่ะอันนี้ก็พอคร่าวๆสำหรับทีมนะครับ เรื่องสนามฮะเป็นไงบ้างตอนนี้
ปีนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้สนามเพราะว่า
ครับ
เดิมใช้สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบล
อืม
ทีนี้โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลได้รับงบประมาณมา14 ล้านมาปรับปรุงสนาม
อืม
ซึ่งสนามเขาทำมา10-20 กว่าปีเขาก็เลย ต้องปรับปรุงทั้งลู่วิ่งทั้ง
อื
สนามพื้นสนามทั้งหมด
ม ครับ
ก็คงปีนี้ก็เลยไม่สามารถที่ใช้สนามได้ทั้งปีกว่าจะเสร็จก็ก่อสร้างเสร็จก็น่าจะ 7-8 เดือน
อืม
ก็พอดีหมดฤดูกาล
ครับ
ที่ก็เลย ไปใช้ที่มหาลัยอุบลราชธานีซึ่งก็เป็นสนามที่ได้มาตรฐานมาก
อืมผมยังไม่เคยเห็นเลย
สนามใหม่เลย
สร้างใหม่ครับ
ผู้สนามดีมาก ครับเป็น เดี๋ยวพี่จะส่งรูปไปดูเป็นสนามใหม่ๆมากๆน่าจะ
อืมอืมอืม
พูดตรงๆน่าจะ อันดับต้นๆภาคอีสานเนี่ยเพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งเป็นเจ้าภาพกีฬามหาลัย
อืม
เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ครับสนามดี
ก็คือเป็นของมหาลัยอ่ะเนาะ
ครับเป็นของมหาลัย
เขาก็ต้องมีการพัฒนาที่แบบ
ครับ
ได้มาตรฐาน
ค่อนข้างใหม่ครับห้องพักห้องอะไรติดแอร์
อืม
ระบบไฟระบบการอัฒจันทร์ก็แบบใช้ได้ถือว่าผมที่ว่าดีนะถือว่า
ก็ ครับ
ในอีสานถือว่าเป็นต้นๆนะถ้าไม่นับบุรีรัมย์โคราช
อืมติดไฟไหมฮะอันนี้เล่นไฟไหมครับ
ไฟครับไฟเล่น6 โมงพี่เล่น6 โมง
อืมมันอัฒจันทร์นี่เป็นยังไงฮะสี่ด้านหรือว่ายังไงครับ
อัฒจันทร์สองด้านแต่ว่าก็มีเก้าอี้ครับฝั่งประธานก็มีเก้าอี้ด้วย
อืมความจุอะฮะ
น่าจะ 4,000 กว่าถึงได้ครับ 4,000 ประมาณ 4,000 ได้
ครับ ชื่อมหาลัยเลยนะพี่ มอุบล
มหาลัยอุบลครับมหาลัยอุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะครับ
ครับเป็นมหาลัยของรัฐนะขนาดใหญ่เลย
อืม อ่ะท่านผู้ฟังนะฮะใครอยู่อุบล <laughs> ไปชมกันได้นะครับเตะไฟด้วยไม่ร้อนแน่นอนนะฮะ เป้าหมายยังไงฮะบอกไปแล้วเนาะ
ต้องดูเลขสองค่อยว่าอีกทีนึง
ว่าเราถ้าเห็น14ทีม15ทีมเนี่ยดูฟอร์มกันว่าเป็นยังไงเขาจะว่ากันเลขสอง
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าไม่มีใครทราบแน่ๆตอนนี้ว่าทีมไหนเป็นยังไงนอกจากเตะกันไปแล้ว
ใช่ ใช่ไม่รู้ใครเป็นใครไม่เป็นใคร
ใช่ นักข่าวเองยังไม่รู้เลยฮะ
ครับผม
<laughs> ว่าเป็นยังไง
ครับ
นะครับแต่เสริมตัวผู้เล่นก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้า
ครับผม
ตารางคะแนนเกิดดีขึ้นมาอยู่ top นี่คิดว่าไปเลยไหมฮะ T2 เนี่ย
คือนาทีนี้ไปได้ยังไงก็ต้องไปเพราะว่า
อืม อืม
ประเมินดูแล้วค่าใช้จ่ายT3กับ T2
อืมอืม
เท่ากัน
อืมอืมอืมใช่
ค่าใช้จ่ายเท่ากันในเรื่องของ แมตช์ การเดินทางที่ว่าตอนนี้T3หนักกว่าไทยลีกอีก
<laughs> ใช่
เพราะไทยลีกมันอยู่กรุงเทพเยอะ
ครับ ก็
ภาคเหนือก็มีแต่เชียงรายสุโขทัย ที่โดนไป4
อืม
จังหวัดก็อ้วกแล้วจะไปจากตะวันออกสุดด้วย
เออพูดพี่พูดถูกความค่าใช้จ่ายเกือบเท่ากัน นะ
ครับ
ไปได้ก็ต้องไปนะครับ
ครับครับผม
ตอนนี้ครับเหลืออะไรบ้างในช่วงสุดท้าย10 วันสุดท้ายเนี่ยช่วงเสริมเติมแต่งอะไรบ้างครับอุบล
ก็คงจะเป็นเรื่องของ ปรับจูนผู้เล่นต่างชาติที่จะเข้ามาใหม่
ครับ
กับผู้เล่นเดิมเนี่ย แล้วก็
อืม
วางระบบ การเล่น
ครับ
ว่า แล้วการบริหารจัดการเรื่องของการเดินทาง
ครับ
เรื่องของที่พักซึ่งมันก็เป็นเรื่องใหม่เขาเดินมาเล่นเฉพาะในโซนอีสาน ทีนี้ไปก็ค่อนประเทศก็ถือว่า ก็มีการวางแผนการบริหารจัดการที่ดีไม่งั้นก็เหมือนที่น้องว่าไปไม่มีแรง
ครับ ใช่
1,000 โลอย่างเงี้ย900 โลอย่างเงี้ย
โอ้ยเราไม่ได้เตะบอลเราเดินทางเฉยเรายังเหนื่อยเลย
ยังเหนื่อยแล้วใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
หลายๆคนก็คงจะแบบไม่เข้าใจว่าอ้าวนั่งรถไปอะไรอย่างนี้นะครับโหเวลาเดินทางเนี่ยถ้าไม่ได้พักผ่อนเนี่ย
ครับ
นักฟุตบอลหมดแรงช่วงท้าย
ใช่ใช่
ๆแน่ๆครับ
มันชัดเจนเลยมันชัดเจนในเรื่องอย่างนี้เรื่องสมรรถนะจากการพักผ่อน
ใช่นะครับ
มันล้ากล้ามเนื้อมันล้าครับ
อืมถ้าทีมมีตังก็ไม่เป็นไรก็ไปนอนสักคืนหนึ่งบินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
อ่ะช่วงท้ายแล้วพี่ฝากอะไรนะฮะกับ ชาวอุบลหน่อยว่าโอ้โหถ้าเราเบียดขึ้นไม่ได้ขึ้นดีหนึ่งแล้วฟุตบอลเฟื่องฟูมากแน่ๆนะในอุบล
ก็คงฝากพี่น้องชาวอุบล ได้ช่วยกันเชียร์ ซึ่งส่วนใหญ่ทีมของเราก็เป็นแต่ลูกหลานชาวอุบลค่อนทีมนะทุกปี
ครับ
อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราทำ ก็เราเน้นในเรื่องของการพัฒนา เด็กของเราเข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพซึ่งวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่ามัน เป็นอาชีพที่มั่นคงแล้วสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างแข็งแรง
ครับ ใช่ ครับ
บางคน เรียนยังไม่จบปริญญาตรีเลยเงินเดือนพอกับผู้ว่าแล้ว
<laughs> ใช่ไทยลีกนี่มากกว่าหมออีกนะ
ที่ว่าเป็น ใช่ที่ว่า ผู้ปกครองน่าจะให้การสนับสนุนลูกหลานของท่าน
ครับ
ในการที่จะ หันมาเล่นกีฬาไม่เฉพาะกีฬาฟุตบอล
อืม
แต่ฟุตบอลมันก็จะเป็นอาชีพที่มั่นคงอย่างน้อย ท่านได้สุขภาพที่แข็งแรงและไม่เจ็บไม่ป่วยมีภูมิต้านทาน ห่างไกลยาเสพติดไม่ต้องไปเล่นเกมเล่นอะไร
ครับ
พาลูกเข้าสนามฟุตบอลดีกว่าวันนี้
อืม
ผมเองก็ได้เน้นในเรื่องในฐานะที่เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดโดยผมเน้นในเรื่องของ อย่าสอนในเรื่องกีฬาให้สอนในเรื่องของ การรู้แพ้รู้ชนะสอนในเรื่อง
อืม
การใช้ชีวิตสอนในเรื่องการ รู้กตัญญูรู้คุณผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีไปด้วยอย่าสอนแต่เรื่องกีฬาอย่างเดียว ให้มันควบคู่กันไปด้วย
อืม อืม ใช่ ครับ อ่ะประมาณนี้เนาะพี่
ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับประธานสโมสร อุบลราชธานี FC นะครับพี่ตู่พงษ์ศักดิ์ มูลสารขอบคุณมากนะครับ เอาละฮะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีต่อนะครับเริ่มต้นที่เวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิมแต่พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น2ชั่วโมงนะครับในรายการเจาะสนามลีกภูมิภาคกับเลขาเดย์นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ